สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นกางเกงป้ายนะคะ จะทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ ก็ จะเป็นซิปข้าง ป้ายนะคะป้ายด้านหน้า ด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆนะคะ จะเป็นซิปข้างก็ได้ซิปหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่เป็นกางเกงป้ายด้านหน้า ก็เป็นไซส์ L นะคะ เอว 28 สะโพก 37 เป้า 26 ใต้ขอบนะคะ เป้า 26 ใต้ขอบ ปลายขาก็ 17 นิ้ว ยาว 36 ใต้ขอบนะคะ ก็มาทำกันเลยค่ะ มีเพื่อนๆบอกมาให้ช่างช้าลงนิดนึงนะคะ ช่างไม่แน่ใจว่าช่างทำช้าลงหรือยัง ทักบอกมาใหม่นะคะ ก็ จากริม วัดเข้ามา 5 นิ้วค่ะ ตีเลยนะคะ เป็น เส้นกลางเป้า ก็จากริมบน ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นเอว ตอนนี้เรามาหาเป้ากันนะคะ เป้าไซส์ L ก็ประมาณ 26 นิ้วใต้ขอบ เรา แบ่งครึ่งเลยค่ะ 26 นิ้วแบ่งครึ่ง 13 นิ้ว 13 นิ้วเรา ลบไป 2 นิ้วครึ่งนะคะ ก็เหลือ 10 นิ้วครึ่ง วัดมาเลยค่ะ 10 นิ้วครึ่ง เป็นเส้นเป้านะคะ จากเอววัดลงมาเลยค่ะ 10 นิ้วครึ่ง ก็ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นเป้า ก็จากเส้นเป้านะคะ เราวัดขึ้น 2 นิ้วครึ่งค่ะ เป็นเส้นสะโพก ก็เราจะมาหาสะโพกนะคะ สะโพก 37 หาร 4 เลยค่ะ ก็ได้เท่ากับ 9 นิ้วกระเบียดนะคะ ก็เท่ากับ 9 นิ้ว 2 ขีดนะคะ ก็วัดมาเลยนะคะ 9 นิ้วกระเบียด ชิ้นหน้าเรายังไม่บวกนะคะ เราจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลังค่ะ ตีมาเลยค่ะ ได้สะโพกแล้วนะคะ อันนี้เราทำชิ้นหน้าอยู่นะคะ เราหาเป้ายื่นค่ะ ไซส์ L เป้ายื่นนิ้วครึ่งนะคะ จากจุดนี้ก็วัดมาเลยค่ะ นิ้วครึ่ง ถ้าเป็น S M เนี่ยก็นิ้วกระเบียดนะคะ XL เนี่ยนิ้วครึ่งหรือนิ้ว3กระเบียดก็แล้วแต่สะโพกนะคะ XL เนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ได้เป้ายื่นแล้วนะคะ ก็จากจุดเป้ายื่นเนี่ยค่ะ กับจุดสะโพก แบ่งครึ่งนะคะ จุดนี้นะคะ จุดเป้ายื่น ก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ จะเป็นเส้นที่เราจะหาเกณฑ์ผ้าเวลาวางผ้าไม่ให้บิดนะคะ ก็ตีตรงๆเลยค่ะ หรือไม่ก็จะใช้วัดก็ได้นะคะ ประมาณ 4 นิ้ว ก็ตีเลยค่ะ ได้แล้วเรามาหาความยาวกันนะคะ ความยาว36ใต้ขอบ ก็วัดลงมาเลยค่ะ36ใต้ขอบ ความยาวนี่ก็แล้วแต่วัดตัวของเพื่อนๆเลยนะคะ ได้แล้วก็ตีปลายขาเลยค่ะ ตอนนี้ได้ในจุดนี้นะคะ เราจะหาเอวเข่า ถ้าเพื่อนๆวัดไว้ก็คือ จากเส้นเอวก็วัดลงมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้วัดไว้ก็คือจากเส้นเป้าเนี่ยค่ะ กับเส้นปลายขานะคะ จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วก็วัดขึ้นมาอีก2นิ้ว เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นเข่า แต่นี้เรา หาปลายขา17นิ้ว ทรงกางเกงป้ายเนี่ยจะเป็นขาเดฟก็ได้นะคะขาตรงขากระบอก แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เราจะทำอยู่ที่17นิ้ว แบ่งครึ่งเลยค่ะ17นิ้วแบ่งครึ่ง ก็ได้อยู่ที่8นิ้วครึ่งนะคะ8นิ้วครึ่งเราทำชิ้นหน้า ลบไปครึ่งนิ้วนะคะก็เหลือ8นิ้ว8นิ้วเราก็มาวัดเลยค่ะวัดออกมา ข้างละ4นิ้ว4นิ้วนะคะ ก็จากจุดนี้มา4นิ้วจากจุดนี้มา4นิ้วก็คือจากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือ8นิ้วนะคะ ก็ หารอบเข่าค่ะ รอบเข่าของเราทำ18นิ้วนะคะ18นิ้วแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้9นิ้วค่ะ9นิ้วเราทำชิ้นหน้าลบไปครึ่งนิ้ว ก็เหลือ8นิ้วครึ่ง8นิ้วครึ่งเราก็มาแบ่งเลยนะคะ4นิ้วก็เบียด4นิ้วก็เบียดนะคะ ก็คือจากจุดนี้มา4นิ้วก็เบียดจากจุดนี้มา4นิ้วก็เบียดก็จากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือ8นิ้วครึ่งนะคะ ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ ก็โค้งเป้าไปเลยนะคะ เป้าเวลาโค้งเราอย่าเอาตรงโค้งมากๆนะคะเดี๋ยวโคนขาเขาจะหายไปนะคะเขาจะตึง เราใช้ตรงนี้ขึ้นมาให้เขามีโค้งนิดๆนะคะ ตอนนี้เราจะดูในมุม วัดขึ้นมา1นิ้ว เราจะโค้งเป้าหน้าค่ะ ก็โค้งมาที่จุดนี้นะคะเส้นสะโพก เราวัดเข้าครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ตีมาหาเส้นสะโพกค่ะ วัดลงขึ้นครึ่งนิ้วค่ะ เราจะหาเอว 28 หาร 4 นะคะ ก็เท่ากับ 7 นิ้ว ก็จากจุดนี้นะคะ วัดมาเลยค่ะ 7 นิ้ว เราจะทำเกล็ดอีก1นิ้วนะคะก็เป็น8 นิ้ว โค้งสะโพกเลยค่ะ ตอนนี้เรามาหาเกล็ด ก็เกล็ด1นิ้วก็แบ่งข้างละครึ่งนิ้วเลยค่ะ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้ว ก็เกล็ดยาว4นิ้วครึ่ง ก็จุดนี้ก็โค้งเลยนะคะ ก็แต่งให้เขากลมกลืนกันค่ะ ก็ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามาทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราก็หาเป้ายื่นเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ไซส์ L เราวัดออกมา2นิ้วครึ่งจากจุดนี้นะคะ2นิ้วครึ่ง ถ้าเป็น S กับ M ก็2นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าเป็น XL เนี่ย3นิ้วนะคะ เราก็มาดูในส่วนของปลายขา ปลายขาเมื่อกี้เราบวกเราลบไปครึ่งนิ้ว ชิ้นหน้าเราลบไปครึ่งนิ้วชิ้นหลังเราก็บวกนะคะ ก็เท่ากับ จากจุดนี้ก็วัดออกมา1นิ้วค่ะ ทำไมถึงเป็น1นิ้วนะคะ ก็ เราจะต้องวัดข้างนี้ครึ่งนิ้วข้างนี้ครึ่งนิ้วก็เป็น1นิ้วนะคะแต่อันนี้ฝั่งนี้เราไม่เอาออกด้านข้างเนี่ยเราไม่เอาออกเรามาออกฝั่งที่เป็นเป้า ที่เดียวเลยนะคะก็เป็น1นิ้วเราลองมาเช็คปลายขาดูนะคะ17นิ้ว ชิ้นหน้าได้อยู่ที่8นิ้ว ชิ้นหลัง17นิ้ว พอดีนะคะ17นิ้วปลายขาตามที่เราต้องการ ทีนี้มาดูในจุดของเข่า เราก็ออกเท่ากันค่ะ1นิ้ว เข่านี่เราทำอยู่ที่18นิ้วก็ลองวัดดูนะคะ ก็8นิ้วครึ่งชิ้นหน้า8นิ้วครึ่ง ก็ได้18นิ้วนะคะตามที่เราต้องการ ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะเป็น ชิ้นหลัง ก็โค้งเป้าเลยนะคะ ตอนนี้เราจะหา ในจุด นี้นะคะเราเข้าครึ่งนิ้ว ในจุดนี้เราลงครึ่งนิ้ว จะมีเพื่อนๆถามนะคะเวลาเราลงครึ่งนิ้วเนี่ย ก็คือจะไม่เท่ากับชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าก็จะได้10นิ้ว 7.75 10 นิ้ว3กระเบียด แต่อันนี้เขาจะได้10นิ้วครึ่งคือไม่เท่ากัน แต่เวลาเราวางผ้าเนี่ยแนวตรงเนี้ยเขาจะเป็นตกแบบเฉลียงนะคะ เราก็เวลากัดเข็มหมุดเนี่ย เราก็จะเย็บจากปลายขาขึ้นมาแล้วเอาชิ้นที่น้อยกว่าเนี่ยวางไว้ข้างล่างนะคะคือชิ้นหน้าเนี่ยอยู่ข้างบน เขาก็จะแบบ ไอ้นี่กันไปได้เองนะคะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยคือเขาตกเฉลียงนะคะ ตอนนี้เรามาดู ในจุดนี้นะคะ จากจุดนี้เราวัดเข้านิ้วครึ่ง ก็ตีมาหาจุดที่จุดนี้เลยนะคะ อันนี้เราทำชิ้นหลังอยู่นะคะ ขึ้น1นิ้ว ตอนนี้เราก็ โค้งเป้าหลังไปเลยค่ะ ตรงนี้นอนนอนมานะคะ ก็ประมาณ1นิ้วค่ะจากมุม ตอนนี้เอว28หาร4ก็7นิ้ว ก็จากจุดนี้วัดมาเลยค่ะ7นิ้วบวกเกตอีก1นิ้ว เป็น8นิ้วนะคะ ตีตรงมาเลยค่ะ8นิ้ว8นิ้วเราหาเกตหลังนะคะแบ่งครึ่ง4นิ้ว4นิ้วเนี่ยเราตีเฉียงแบบขนานมาทางแบบ เป้าหลังนะคะ คือไม่เอาตรงๆนะคะเฉียง4นิ้วค่ะ เกต1นิ้วก็แบ่งครึ่งนิ้วนะคะ ข้างละครึ่งนิ้ว ก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของสะโพกนะคะ สะโพก37หาร4 9นิ้วกระเบียดนะคะ ก็9นิ้ว2ขีดนะคะ ก็วัดมาเลยนะคะ ชิ้นหลังเราจะบวก ไปครึ่งนิ้วค่ะ เท่ากับกางเกงตัวนี้เราจะบวกอยู่ที่1นิ้วนะคะบวกหลวม คือรอบตัวเนี่ยบวก1นิ้ว เราก็แต่งช่วยเขานิดนึงค่ะไม่ให้เขาหัก ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลัง ตอนนี้เราจะ ก๊อปชิ้นหน้าออกมา2ชิ้นนะคะ เพื่อมาทำเส้นมาทำชิ้นป้าย อันนี้จะเป็น ขอบโค้งหรือขอบตรงก็ได้นะคะถ้าเล็กๆเนี่ยก็ขอบตรง ไซส์ใหญ่ก็ขอบโค้งนะคะ เอา โค้งเอวค่ะเอวด้านหน้า เราใช้เส้นที่ลงครึ่งนิ้วนะคะเป็นเอวด้านหน้า ก็เดี๋ยวมาก๊อปชิ้นหน้าออกมา2แผ่นนะคะ อันนี้เป็น2แผ่น ก๊อปออกมา2แผ่นเลยค่ะ ก็กิ้งเส้นสะโพก เส้นเป้า เส้นเอว เส้นข้างนะคะ เส้นเข่า แล้วก็ เส้น กลางหน้าขา ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดชิ้นหลังไปเลยค่ะ ชิ้นหลังก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือชิ้นหน้า ก็ได้แล้วก็ขีดเส้นกลางหน้าเลยค่ะ ก็เอาเป้าให้ตรงกันนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วเราก็ปิด เส้นเป้าเลยค่ะ เอาเส้นเป้า มาต่อกัน ตอนนี้ป้ายเนี่ย บางคนก็ถนัดซ้ายทับขวา บางคนก็ถนัดขวาทับซ้ายนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้ช่างจะทำขวาทับซ้าย อันนี้ เกล็ดเราจะใช้เย็บนะคะ แต่อันนี้เราจะปิดไปก่อน เพราะเราจะหา แนวเส้นป้ายนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเปิดใช้เย็บนะคะ การป้ายเนี่ยมีแบบป้ายสูง ป้ายต่ำนะคะ จากเส้นเป้าเนี่ย เราวัดมานิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ตอนนี้จะป้ายออกข้าง เนี่ยถ้าแบบไม่ชอบต่ำนะคะ ก็คือป้ายออกมาทางข้าง ทางเนี่ยต่ำกว่าเขานิดนึง ก็ อันนี้นะคะแนวป้ายข้างจะอย่างนี้ก็ได้ถ้าชอบแบบไม่ชอบต่ำ แต่วันนี้ช่างจะทำแบบ ป้ายมาถึง ปลายขาเลยนะคะ ก็ขีดมาถึง เส้นกลางขาเลยค่ะ เนี่ย เส้นกลางขาเลยนะขีดลงมา แต่นี้เราจะดูว่าเราจะเอาป้ายลึกเท่าไหร่ อันนี้เราจะใช้เส้นนี้นะคะในการแยก เพราะว่าจะป้ายถึงแนวกลางขา อันนี้ป้ายออกข้างเราไม่เอานะคะอันนี้คือให้แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ตอนนี้ป้ายมีแบบป้ายลึกกับป้ายไม่ลึก เราจะดู อย่างช่างจะทำจะแยกวันนี้คือจะเอาลึก ก็คือจากเกล็ดเนี่ยจะคือแบ่งครึ่ง ก็ ไม่ถึงข้างนะคะคือแบ่งครึ่งจะป้ายอยู่ประมาณนี้ เกือบถึงข้างแต่ไม่ถึงข้างนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบลึกนะคะ จะเอาแบบ ตื้นๆแค่เกล็ดก็วัดนะคะ อย่างของช่างเนี่ยจะลึกมาถึงเท่านี้ก็จะใช้วัดจากจุดนี้นะคะ วัดแบบ วัดผ่านเกล็ด ผ่านเป้า ก็มาในจุดตรงนี้นิ้วครึ่งที่เราไอ้นี่ไว้นะคะนิ้วครึ่ง จากอันนี้จากเป้าหน้านะคะเส้นเป้า นิ้วครึ่ง เราก็จากเส้นนี้วัดไปเลยค่ะ ก็ได้6นิ้วครึ่งนะคะ เราก็ทบครึ่งเลยค่ะ13นิ้ว เท่ากับช่างเนี่ยจะต้องแยก13นิ้ว แต่นี้ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบแค่เกล็ดไม่ชอบลึกนะคะ ก็จากเกล็ดเนี่ยก็วัดมาเลยค่ะ ผ่านเป้ามาถึงเส้นที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ที่4นิ้วครึ่ง พอ4นิ้วครึ่งก็คือทบ ก็จะต้องแยกอยู่ที่9นิ้วนะคะ ก็เรามาแยกกันเลยค่ะ เกล็ดนี้เราก็เปิดได้แล้วนะคะเพราะว่าเราหาเสร็จแล้ว13นิ้ว ทรงนี้จริงๆจะเป็นซิปหน้าก็ได้นะคะ แบบว่าไม่อยากให้เห็นซิปปิดซิป ก็ติดซิปตรงเป้าเลยแล้วก็ป้ายเนี่ยจะปิด แต่การเข้าขอบเนี่ยก็คือจะหนานิดนึงเพราะขอบเขาจะซ้อนกันนะคะ อันนี้เราแยกอยู่ที่13นิ้ว ก็ได้แล้วนะคะ ตัดส่วนเกินออกไปนิดนึง ตอนนี้ได้แล้วก็จับเลยค่ะ จับเขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาจุดตรงนี้ค่ะ กับจุดตรงนี้ให้มันตรงกัน ก็ จุดตรงนี้นะคะกับจุดตรงนี้ตรงกัน เขาก็จะมาตามที่เราต้องการ ที่เราหาไว้มุมนี้นะคะก็ได้ประมาณนี้ก็เป็นป้าย อันนี้ก็แบบจับไปปล่อยเลยนะคะไม่ต้องรีด ก็ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เวลาคือ เย็บเกล็ดเสร็จ ก็เย็บเกล็ดนะคะอันนี้เขาก็จะป้ายมาฝั่งนี้ ก็แล้วก็เข้าซิปนะคะซิปข้างหรือซิปหลังก็ได้แล้วก็เข้าขอบอันนี้เขาก็จะอยู่ ก็เป็นกางเกงป้ายนะคะ ก็เห็นแบบน่ารักดีก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ